สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องของไฟฟ้า อี พี สอง ค่ะ ดิฉันน้ำหวานผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และหลังจากที่เราได้ปล่อย อี พี ที่หนึ่ง ไปนานมากๆแล้วนะคะ ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ อี พี สอง นี้จัดได้ว่าเด็ดและแจ่มแน่นอนค่ะ สำหรับประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะ ขณะนี้ได้ให้ความสำคัญ แล้วก็มีเทรนด์เกี่ยวกับเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ ประเทศไทยของเราเองนะคะ ก็นำเข้าทั้งจักรยานไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สกูตเตอร์ไฟฟ้า รวมไปถึงยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ นอกจากนั้นนะคะ บริษัท PTS Combination ของเรายังเล็งเห็นถึงความสำคัญ แล้วก็เกี่ยวข้องกับด้านงานซ่อมบำรุง หรือถึงเครื่องโครงสร้างต่างๆ ภายในยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ บริษัท PTS Combination นะคะ ได้นำเข้านวัตกรรมและเทคโนโลยีรวมถึงชุดฝึกเกี่ยวกับด้านยานยนต์ไฟฟ้านะคะ เข้ามาให้น้องๆนักศึกษาหรือว่าบุคคลรุ่นใหม่นะคะ ได้เรียนรู้ที่ศูนย์ อี วี Training Center ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือว่ามทรคลองหกของเรานะคะ ยังไงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันว่าวันนี้ชุดคุรุภัณฑ์ด้านยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจ ประกอบไปด้วยโมดูลอะไรบ้าง แล้วฮิวเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องยานยนต์ไฟฟ้า เดี๋ยวยังไงแล้วนะคะ เราจะให้น้องพีพานุวัฒน์ของเรานะคะ พาไปชมว่าชุดยานยนต์ไฟฟ้าของเราประกอบไปด้วยอะไรบ้าง และแต่ละชุดนะคะทำหน้าที่อย่างไร แล้วเกี่ยวข้องยังไงกับชุด Hardware in the Loop หรือว่า ฮิวของเรานะคะนะคะ เดี๋ยวไปเชิญชมกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือห้อง อี วี Training Center ของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมว่าด้านในมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมภานุวัฒน์ วาหกุลครับ ต เป็น sales engineer ของบริษัท PTS Combination ครับ วันนี้ก็มาขออนุญาตนำเสนอเกี่ยวกับครุภัณฑ์ของ ราชมงคลคลองหกครับ หรือว่ามหาวิทยาลัยราชมงคลเทคโนโลยีธัญบุรีครับ ในส่วนของตัว อี วี Lab Station ครับ ก็ในส่วนนี้จะเป็นของทางด้านทางการศึกษาครับ ก็จะประกอบไปด้วยตัวโมดูลของยานยนต์ไฟฟ้าทั้งคัน โดยที่เรา ได้แยกองค์ประกอบของยานยนต์นะครับ แล้วก็เพิ่มจุด terminal ออกเพื่อให้เราสามารถวัดจุดวัดสัญญาณได้ง่ายขึ้น แล้วก็สามารถวินิจฉัยในส่วนของการเกิดปัญหาในระบบของยานยนต์ไฟฟ้าครับ ก็ในตัวโมดูลแรกเนี่ยก็จะมีส่วนของตัว บี เอ็ม เอส นะครับ เป็นตัวบอร์ดของ บี เอ็ม เอส เป็นการจัดการพลังงานของแบตเตอรี่นะครับ ส่วนโมดูลที่สองเนี่ยก็จะเป็นของ Control System Module นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Inverter แล้วก็การควบคุมการขับเคลื่อนของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ส่วนโมดูลที่สามเนี่ยจะเป็นส่วนของตัว แอร์ นะครับ หรือว่าเป็นระบบปรับอากาศในยานยนต์ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นโครงรถนะครับ โดยที่เราได้ มีการ เปิดโครงภายในนะครับ ว่าการจัดการ การเลื่อนการทำงานของตัวกระจกที่ปรับเนี่ย เมื่อเราปรับแล้วเนี่ยในโครงสร้างของเขาเนี่ยจะทำงานยังไงนะครับ ส่วน โมดูลถัดไปก็จะเป็นของมอเตอร์ไดนะครับ ก็จะเป็นชุดเกียร์นะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์ระบบระบายความร้อนนะครับ โดยที่ ก็จะมีหน้าปัด เกี่ยวกับตัวแสดงความเร็วความเร็วรอบนะครับ แล้วก็ ในการปรับเกียร์นะครับ ส่วนนี้ก็จะมี terminal นะครับ แล้วก็บอกสัญญาณในการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็การเก็บค่ามอเตอร์นะครับ ส่วนโมดูลถัดไปจะเป็นตัวของเป็นตัว power steering นะครับ ที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ก็จะแยกออกมามีชุดล้อนะครับ ส่วนโมดูลสุดท้ายก็จะเป็นใหญ่สุดในส่วนของแผงการควบคุมนะครับ หรือว่า บี ซี เอ็ม นะครับ ที่ทั้งเป็นวงจรภายในของยานยนต์ไฟฟ้าครับ แล้วก็แยก เอ่อแล้วก็แยกทำไดอะแกรมอย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็สามารถเป็นส่วนการวัด แล้วก็ทำเป็น lab sheet ให้กับนักศึกษาในการทำใบงานความรู้ได้ครับ ที่อยู่ทางด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นการศึกษาหรือว่าการทำใบงานความรู้เกี่ยวกับสัญญาณแคนนะครับ ที่มีการสื่อสารภายในของอุปกรณ์ในแต่ละอุปกรณ์ อย่างเช่นตัวการปรับหมุนของกระจกนะครับ แล้วก็การปรับกระจกไฟฟ้า การเลื่อนปุ่มขึ้นลงของกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการ central lock นะครับ ในการ ดูลักษณะการสื่อสารสัญญาณภายในของตัวอุปกรณ์ต่างๆในรถนะครับ ก็อย่างเช่นมีตัว ที่เป็น control แคน นะครับ แล้วก็ อี ซี ยู นะครับ ถ้าเป็นไฟฟ้าก็จะเป็น วี ซี ยู แล้วส่วนของตัว สุดท้ายก็จะเป็นตัว control ของตัว Airbag นะครับ แล้วก็ในส่วนนี้จะจะมีแยก เป็นการพอร์ตของ โอ บี ดี ทู นะครับ ในส่วนของที่จะใช้ตัว โอ บี ดี ทู ในการวินิจฉัย ปัญหาที่เกิดขึ้นในยานยนต์ไฟฟ้า เราก็ต้องเลือกเครื่อง โอ บี ดี ทู ที่ถูก ที่มีโมดูลสำหรับ วี ซี ยู นะครับ แล้วก็สามารถนำเป็น Data ข้อมูลเกี่ยวกับการ ทำใบงานได้ครับ อันนี้ก็เป็น CAN bus board นะครับในการ training ดูสัญญาณ CAN นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิด ดูว่าลักษณะการทำงานของแต่ละอุปกรณ์นะครับ มันสามารถปรับอะไรได้บ้าง แล้วก็ตัว terminal วัดนะครับ สามารถวัดสัญญาณตรงส่วนไหนออกมาได้บ้างนะครับ ที่เขาทำ support ไว้สำหรับวัดสัญญาณ เมื่อเราบิดกุญแจนะครับ หน้าตาหน้าต่างของตัว dashboard ในการแสดงผลเหมือนกับรถยนต์นะครับ ก็จะทำงานนะครับ โดยที่เราใช้ตัวแหล่งจ่าย power supply เป็นแบตเตอรี่หรือว่าใช้เป็นตัว switching power supply เมื่อเราปรับตัวการเลื่อนลงของกระจกนะครับ ตัวมอเตอร์ก็จะทำงานนะครับ ส่วนนี้ในการสื่อสารสัญญาณ CAN เนี่ยมันก็ สื่อสารกันภายในนะครับ เราต้องใช้ตัว อุปกรณ์ที่สำหรับอ่านสัญญาณ CAN เข้ามาวัดจุด หรือว่าใช้ออสซิโลสโคปเพื่อดูลักษณะสัญญาณออกมาครับ ในส่วนของตัว port ตัวนี้จะเป็นตัว โอ บี ดี ทู นะครับเราก็จะใช้เครื่องตัววินิจฉัยของตัว โอ บี ดี ทู นะครับ มาทดสอบว่าในส่วนในในในแต่ละองค์ประกอบและอุปกรณ์นะครับสามารถทำงานได้ครบถ้วนไหม ทีนี้ขึ้นอยู่กับตัวโมดูลหรือว่า library ใน โอ บี ดี ทู ด้วยครับว่าตัว อี ซี ยู ของ Benz ก็จะมีมาให้ครบหรือเปล่า เราก็ต้องเลือกใช้ตัว โอ บี ดี ทู อีกครั้งครับ ส่วน ครุภัณฑ์ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ การ ทำ Simulation นะครับ ในลักษณะของ Real Time Simulator นะครับ ในส่วนของทาง dSPACE เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศเยอรมันนะครับ แล้วก็สามารถทำได้ทั้งทางด้านตัว เอช ไอ แอล แล้วก็ อาร์ ซี พี นะครับ ตัวอุปกรณ์ของเขาเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัว Mainboard หรือว่า Main ซี พี ยู ของเขาที่จะชื่อว่าตัว Scalexio นะครับ แล้วก็ จะเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับตัว Smart Charging Plug แล้วก็ตัว Smart Charge Interface นะครับ โดยที่ตัว Scalexio ครับ ก็เป็นการเชื่อมต่อระหว่างตัวฮาร์ดแวร์นะครับ หรือว่าการจำลองอินเวอร์เตอร์เพื่อการจำลองระบบขับเคลื่อนของยานยนต์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็สื่อสารกับตัวสถานีชาร์จนะครับ ซึ่งเราจะใช้ตัว Smart Charging ตัว Interface เนี่ยในการจำลองสถานีชาร์จเกี่ยวกับตัวมาตรฐาน ของ สถานีชาร์จ แล้วก็นำไปประมวลผลในซอฟต์แวร์ของตัวทาง dSPACE นะครับ ที่ชื่อว่าตัว เอ เอส เอ็ม Software ครับ ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับการทดสอบมอเตอร์นะครับ โดยจะใช้ตัว control นะครับ แล้วก็นำไปขับตัวกับ servo motor เพื่อจำลองเป็น load นะครับ แล้วก็เราก็จะใช้เทคโนโลยีเกี่ยวกับ อาร์ ซี พี นะครับ ที่เป็น Real Time Simulator นะครับ อีกค่ายหนึ่งที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่ เช่นตัว Modeling Tech นะครับ ที่ลักษณะการทำงานในในฝั่งของ อาร์ ซี พี นะครับ โดยที่เราจะใช้ การเขียน Simulink นะครับ ผ่านซอฟต์แวร์ MATLAB แล้วก็นำไป Control Inverter แล้วก็ไปควบคุมมอเตอร์อีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนชุดด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นตัว Control Servo Motor นะครับ โดยที่เราจะใช้จำลองเป็นโหลดนะครับ แล้วก็ มีการสับเปลี่ยนของตัวชนิดมอเตอร์นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น Induction แล้วก็มี ที เอ็ม เอส เอ็ม แล้วก็เป็น บี แอล ดี ซี นะครับ ในการเปลี่ยนมอเตอร์ขึ้นมา แล้วก็ใช้ตัว อาร์ ซี พี ในการควบคุมมอเตอร์นะครับ ในการเขียนโปรแกรมผ่าน MATLAB Simulink นะครับ ตัวเครื่องตัดถัดไปนะครับ ก็จะเป็นตัว Programmable นะครับ ดี ซี Power Supply โดยที่ฟังก์ชันของ ตัว ดี ซี Power Supply เนี่ยก็จะมีฟังก์ชันที่การทดสอบเกี่ยวกับการอัดและคายประจุของแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็คือ Charge Discharge ของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่ง ตัว Keywell เนี่ยเป็นสินค้าจากของประเทศจีนนะครับ แล้วก็ลักษณะเป็นฟังก์ชันที่สามารถเลือกเพิ่มได้นะครับ ว่าเราจะใช้ฟังก์ชันเกี่ยวกับการทดสอบ ทางด้านไฟฟ้าของแบตเตอรี่ประเภทใดบ้างนะครับ แล้วก็ใช้เป็น power supply ให้กับอินเวอร์เตอร์เพื่อนำไปควบคุมมอเตอร์อีกครั้งหนึ่ง โดยทั้งสองชุดนี้นะครับ ลักษณะการศึกษาเนี่ยก็จะศึกษาเกี่ยวกับการควบคุมมอเตอร์นะครับ โดยที่อาจจะเน้นทางด้านระบบกำลัง ระบบส่งจ่ายกำลังของตัวยานยนต์ไฟฟ้า หรือว่า power train นะครับ ก็สามารถศึกษาว่าลักษณะการควบคุมมอเตอร์นะครับ การ closed loop หรือว่าการทำระบบให้มีเสถียรภาพเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็การเขียน Simulator หรือ Simulink เนี่ย ขั้นตอนการพื้นฐานในการเขียนหรือว่า block diagram ที่ใช้นะครับ ผ่านสมการทางคณิตศาสตร์เนี่ยว่า ใช้อะไรบ้าง นักศึกษาจะได้เรียนรู้ถึงตรงส่วนนี้ครับ ผมครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับครุภัณฑ์ด้านยานยนต์ไฟฟ้าของบริษัท PTS Combination ของเรายังไงแล้วนะคะ ถ้าท่านใดสนใจหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรืออยากจะมาเยี่ยมชมดูครุภัณฑ์ด้านยานยนต์ไฟฟ้า ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือว่าคลองหกของเรา ก็สามารถติดต่อพวกเราได้ที่ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง แปด แปด ห้า ห้า สาม ห้า หรือว่าที่ ไลน์ Official หรือว่า Facebook Fanpage นะคะ หรือว่าต้องการดูครุภัณฑ์ด้านอื่นๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี ที เอส คอมบิเนชั่น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ ท่านไหนชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราชาวบริษัท PTS Combination ด้วยนะคะ แล้วมาพบกับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้า วันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ